สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์ โดยวส934อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง FM 88.75 เมกะเฮิรตซ์ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วส.934 อุทัยธานีติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 8:30 น.โดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการปฏิบัติการตามแผนงานโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในลักษณะงานขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดความยาว 5,550 เมตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรที่อยู่รอบบริเวณพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาพคลองตื้นเขินและประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในการเกษตรปัจจุบันดำเนินการขุดลอกโดยมีผู้รับผลประโยชน์134 ครัวเรือนประชาชน369 คนพื้นที่ได้รับผลประโยชน์ 4,750 ไร่ณบ้านหนองตะแบกหมู่ที่ 7 ตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีไปต่อกันด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองม่วงอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดรวมจำนวน 63 คนในการเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนำความรู้ในด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการเกษตรผสมผสานไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองและครอบครัวไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด